ง่ายๆนะครับ เอาแบบประมาณการนะครับว่าใส่หลอดเท่านี้วิ่งไปเท่านี้เราจะได้กำไรหรือขาดทุนประมาณเท่าไหร่นะครับ สมการในการคำนวณง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจำนวนหลอดคูณด้วยระยะกราฟที่วิ่งไปแล้วคูณด้วย ร้อย นั่นแหละครับก็คือกำไรหรือขาดทุนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเราซื้อที่จุดนี้เราซื้อที่จุดนี้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป ราคาได้วิ่งขึ้นไปจนถึงแนวต้านนี้นะครับ ตรงนี้คือโซนแนวต้าน แล้วเราจะตัดเอากำไรตรงไหน สมมุติเราตัดกำไรเอาตรงนี้ก็คือประมาณ ห้าสิบแปด เหรียญนะครับ เราก็วิธีการคำนวณก็คือว่าเอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณด้วย ห้าสิบแปด คูณด้วย ร้อย นั่นแหละครับคือกำไร ทีนี้ตรงกันข้ามถ้าเรา sell ถ้าเรา sell แล้วมันดันขึ้น เราจะตัดขาดทุนตรงนี้ เรา sell ตรงนี้แล้วมันดันขึ้นแล้วเราจะตัดขาดทุนตรงนี้ ตรงโซนนี้ เราจะขาดทุนคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ ยี่สิบแปด คูณ ร้อย ก็คือ ยี่สิบแปด เหรียญนะครับ ติดลบ ยี่สิบแปด เหรียญนะครับ สมมุติเราซื้อตรงนี้ แล้วมาตัดเอากำไรบริเวณนี้นะครับ ก็คือประมาณ สามสิบสอง เหรียญ ก็คือเอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ สามสิบสอง คูณ ร้อย ก็คือได้กำไร สามสิบสอง เหรียญ แล้วถ้าเราซื้อตรงนี้ล่ะ เราซื้อตรงนี้แล้วมันดันลงมาจนถึงตรงนี้แล้วเราจะตัดขาดทุน ก็คือเอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ สามสิบหก ก็คือระยะนะ แล้วก็คูณด้วย ร้อย แสดงว่าเราจะขาดทุนที่ สามสิบหก เหรียญ เอานะครับ ก็พยายามทบทวนนะครับในสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้บ่อยๆนะครับ เราก็จะคำนวณเป็น ถ้าเราใส่หลอดหนึ่งหลอดล่ะ ถ้าเราใส่หลอดหนึ่งหลอดแล้วเราซื้อตรงนี้ แล้วมาตัดเอากำไรตรงนี้ สมมุติว่าเราใส่หนึ่งหลอด เราซื้อตรงนี้แล้วเรามาตัดเอากำไรตรงนี้ก็คือ สี่สิบสาม เหรียญ ก็เอาหนึ่งคูณสี่สิบสามคูณร้อย ก็จะได้ ก็จะได้กำไรที่ สี่พันสามร้อย เหรียญ ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเรา sell ตรงนี้ แล้วราคามันขึ้นไปตรงนี้ แล้วเราจะตัดขาดทุนก็เอาหนึ่งคูณสามสิบ เหรียญ ระยะ สามสิบ เหรียญคูณ ร้อย ก็จะขาดทุน สามพัน เหรียญนะครับ ถ้าเรา buy ตรงนี้ แล้วราคามันลงมาจนถึงตรงนี้ แล้วเราใส่หนึ่งหลอด ก็เอาหนึ่งคูณหกสิบสี่ คูณร้อย ก็จะขาดทุน หกพันสี่ร้อย เหรียญนะครับ ระยะเดียวกันแต่จำนวนหลอดต่างกันทำให้ขาดทุนและกำไรแตกต่างกันนะครับ ยิ่งใส่หลอดเยอะเราจะได้มากหรือขาดทุนมากนะครับ